สวัสดีครับนักรบบ้านบ้านจะมารีวิว ตรวจเช็คสติงเกอร์นะครับ เป็นรถ2จังหวะ อาการเบื้องต้นเป็นรถจอด ครับเอามาปลุก แก้ไขเพื่อไปต่อพ่วงข้างใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าที่จอดก็ ส่งมาเรามีเวลาเราก็ดูแลให้นะครับ คันนี้เบื้องต้น รถจอดเราก็เช็คน้ำมันเครื่อง เช็ค 2T นะครับว่าลงไหมนะครับแล้วก็เตรียมติดเครื่องแล้วก็ต่อสาย ก็ 2T ก็ลงดีนะครับ แต่อาการ
พอเปิดแล้วมันบ่มีสัญญาณให้
เร่งไม่ดีนะครับเร่งสะดุดเดินเบาไม่ดี ก็หามา เป็นระยะหนึ่งนะครับไฟคอยหัวเทียนก็มีเปลี่ยน ไฟออกดีขบูล้างน้ำมันลงดีนะครับ แต่ยังติดยากนิดนึงแล้วก็เร่งไม่ขึ้นเร่งไม่ดี พอถอดล้อแม่เหล็กออกมาเช็คพันเซอร์นะครับพันเซอร์ก็ดูสภาพดีนะครับ ไฟค่าแรงเคลื่อนก็ใช้ได้นะครับ แต่มาเจอปัญหานี่ครับ เจอปัญหาล้อแม่เหล็กนะครับโดน น่าจะตั้งผิดนะครับตั้ง ไม่ได้ตำแหน่งนะครับ ตั้งอาจจะชนนะครับ ระยะห่างไม่ได้ ชนแหว่งไปประมาณเกือบ10 มิลนะครับมีผลนะครับ เดี๋ยวมาแก้ไขแล้วลองมาติดเครื่องดูนะครับว่าจะจบไหม นะครับ ติดง่ายครับ สรุปศัตรูของเราถ้าเรายังไม่หยุดค้นหาศัตรูต้องยอมพ่ายแพ้เรา รถสองจังหวะเสียงก็จะดังประมาณนี้ครับ <laughs>